ลุงใหญ่ตามมารายงานที่ตูนบอดี้สแลมมาแล้ว มาถึงแล้ว โอกาสที่ลุงเล็กจะขี่รถตามน่ากลัวไม่มีเพราะว่า รถมันตามมาเยอะเหลือเกินแบบ น่ากลัวไม่มี นะ ตามยาก อันตราย ตามยากเลย มองมันอันตรายอ่ะ ตูนบอดี้สแลมมาเป็นร้อยโอ้ ยอด หัวงอกหมดแล้ว <laughs> โอ้โหตรงนี้ช้าแน่ ก็คงจะมีรถติดแน่นอนครับช่วงนี้เพราะว่า คนรอกันเต็มหมดเลย <laughs> ตามข้างทางลุงใหญ่ไปหาลุงเล็กก่อนเพราะว่าตอนช่วงนี้เนี่ย เออ โอ้โหวิ่งเร็วมากเลยนะ ต้อง ไปบอกหนิงก่อน เพราะว่าหนิงเขาหนิงเขาคงอยากรู้นะ ใหญ่เหมือนกัน ไปบอกคุณหนิง นำไกลจัง นะ รถกู้ภัยนำไกลจังเลย แอบพระแล้ว ลุงใหญ่ก็มาในขบวนตามไปมูลนิธิสว่าง แผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรีซึ่งเป็นรถพี่เลี้ยง ก็คงต้อง ต้องอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ คงต้อง เออ สนุกกันใหญ่ ลุงใหญ่ เดี๋ยวคนนี้มาชุดนอนเลยน้องหนิงไม่ทันแล้วมั้ง ฮะ มาแล้วเว้ย มาแล้ว ถึง ถึงแล้ว ถึงแผงแผงพระแผงพระ ถึงแผงพระแล้ว
จะแวะโลตัสนะ
ไม่แวะแวะเดี๋ยวเดียว ไปถึงพอดี แวะโลตัสพอดีเลย โอ้ยโลตัสคนไปต้อนรับเพียบ มันทำเวลา ไม่หยุด ลุงใหญ่ก็มาอยู่รายงานกับลุงเล็กสองคนเดี๋ยวขี่รถตามมองดูท่า ตามได้ตามไปแซงไปเรื่อยเราไปนะเราแซงไปเรื่อย แซงไปแล้วก็มาดักรอดักรอถ่ายแล้วก็แซงไป แต่ว่าตรงแผงพระนี่คนเยอะมาก คนรอเยอะมาก นี่ไอ้น้องนั้นมาชุดนอนเลย มาแล้ว แต่ รถมูลนิธินำไกลมาก โอเคครับคลิปนี้เอาแค่นี้พอจบแค่ลุงเล็กพอกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออน ต้องถ่ายเป็นคลิปสั้นๆนะคลิปยาวไม่ได้เพราะว่าต้องใช้ เอ่อโทรศัพท์ ครับอย่าลืมตั้งเครื่องนะครับกดติดตามให้ลุงใหญ่ด้วย รออยู่หน้าบ้านลุงเล็กครับ